สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดียามเย็นนะครับผม ยาม ประมาณ สี่โมงบ่ายสี่โมงกว่าๆนะครับผมวันนี้ก็ฝนตกนะครับ วันนี้ช้างก็ตากฝนนะครับผมผมเอาลงมาก่อนครับวันนี้คือเป็นวันโดนตาครับผม วันเส้นสารกรรมนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ลืมครับผม อ่านี่ครับผมก็ยืนตากแดดนะครับผมวันนี้ก็ ฝนตกครับวันนี้ก็ไม่ได้ปลูกหญ้านะครับวันนี้ก็มาทำของเซ่นไหว้บรรพบรรพบุรุษนะครับวันนี้ ไอ้เพิ่งไอ้เซ่นไหว้บรรพบุรุษเสร็จนะครับ ก็มีคุณตาคุณน้ามาช่วยเซ่นครับในบ้านครับ แล้วต่อกันครับน้องเป็นไปตามบ้านแม่ครับน้องแม่ครับเป็นคุณน้านะครับ ทีละทีละคนทีละคนอย่างนี้ครับ อ่าพลายเสาห้าสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับ เอฟ ซี มาแล้วมานี่มามามา เห็นไหม สวัสดีครับคนครับเสียงเร็วครับน้อย อ่าเสียงดังครับ ดังๆเสียงให้ชัดเลยครับ อ่านี่ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผม อ่านุ่นจะเป็นปุ้มปุ้ยนะครับยืนเล่นดินครับผม เขาจะชอบดินครับผม อ่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านก็ฝนตกนะครับผม ฝนตกฝนตกแดดออกด้วยครับวันนี้ครับผม วันเส้นบรรพบุรุษนะครับวันนี้ก็ฝนตกครับ ตกมีแดดครับผมวันนี้ก็ อาจจะฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เสียงไม่ค่อยชัดบ้างนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับวันนี้ แดดออกฝนตกครับ ไม่รู้ตกแบบไหนครับผม หญ้าก็ยังไม่ ยังไม่ได้โยนให้เขากินเลยครับเพราะว่าฝนตกครับ เขายืนตากฝนอยู่ครับผม ก็ว่าจะทำโรงช้างอยู่ครับ ทำโรงทำแบบบ้านให้เขาอยู่ครับเหมือนไอ้ช้างอื่นๆทั่วไป เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เขาช่วยนะครับอันนี้ก็ รอปลูกหญ้าเสร็จก่อนครับผมก็เดี๋ยว ผมจะไอ้ทยอยทำเองครับ จ้างคนมาด้วยสัก สามสี่คนอย่างนี้ครับ จะทำออกข้างๆครับผม อ๋อวันนี้ก็ มา ดูนะครับผมฝนตกครับผมฝนตกแดดออกครับ นี่ครับ ไอ ยังผมหาพระไอหาคนงานอยู่ครับ จะเอารถอยู่ในโรงช้างนี่ออกนะครับ จะนี่ครับ จะทำเป็นโรงช้างครับ นี่ครับเก็บของออกให้หมดครับ จะย้ายตรงนี้ออกให้หมดครับ จะต่อไปฝั่งตรงโน้นครับ ฝั่งข้างๆฝั่งที่ผมถ่ายรูปตรงนี้นะครับ นั่นเป็นยุงยุงข้าวนะครับ จะต่อไปฝั่งนี้ เสร็จก็จะต่อไปหลังบ้านนะครับ ต่อออกข้างๆ เพื่อให้เขาได้หลบฝนหลบแดดหลบร้อนบ้างครับผม อันนี้ผมก็เร่งในการปลูกหญ้าก่อนนะครับเพราะว่า เร่งให้ทันฤดูฝน ไม่ไงครับเพราะว่า พอฝนหมดแล้วปลูกหญ้าก็ไม่เกิดครับ ต้องเร่งให้เสร็จก่อนครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ปลูกครับ เมื่อวานปลูกแล้วครับเหลืออีกนิดครับ ก็ไม่นิดเท่าไหร่ครับก็เหลือเยอะอยู่ครับพอ ประมาณครับ นี่ครับน้องสาวห้าจะ ยืน เล่นน้ำฝนครับอ่าเจ้าฝนครับ ตรงนี้ เดี๋ยวปลูกหญ้าเสร็จผมก็ได้ทำ โรงช้างครับทำบ้านให้เขาอยู่ ก็ตรงนี้ก็ ปลูกหญ้าเสร็จก่อนนะครับ ดูครับอันนั้นน้องกุ้มปุ้ยจะเล่นดินครับผม เดี๋ยวน้องพลอยน้องนำโชคมาก็มาผูกไว้ข้างในเนี่ยครับจะทำโรงช้างให้เขาอยู่ทั้งสี่ตัวครับ ให้เขาอยู่ใกล้ๆกันครับไม่ต้องออกไปไหนครับ ไม่ต้องไปผูกไว้ตามป่าตาม นั่นนะครับเพราะว่า เขาอย่างน้อยเขาก็มีหลบไอ้หลบแดดหลบฝนนะครับแต่ช่วงนี้ก็ยัง ไม่ได้ทำครับผม ก็รอปลูกหญ้าเสร็จก็น่าจะทำนะครับผม ตรงนี้ก็ตากฝนไปก่อนครับ <laughs> โอ้โห ดูครับ อืม น้องปุ้มปุ้ยจะยืนงงๆอยู่ครับผมน้องปุ้มปุ้ย อืม อันนี้ น้องสาวห้านะครับ แกยืนอย่างนี้ครับแกจะโยกไปโยกมาอย่างนี้ครับ ครับผม โยกซ้าย โยกขวาอย่างนี้ครับผม ตัว ดูครับ ประมาณความสูงแกก็แกก็สูงเยอะอยู่ครับ แต่ผมว่า รุ่นเขาก็ผมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มีหลายตัวครับมี ขวัญเมืองครับ เป็นช้างของน้อง เป็นช้างของคุณยายของผมนะครับขวัญเมืองลูกพายยอดรักนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผม แต่น้องบัวบานนี่ผมว่าก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับปีเดียวกันแต่ คนละเดือนแค่นั้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมว่าน้องบัวบานนี่เขา เมื่อก่อนผมก็อยู่กับฝรั่งครับอยู่บ้านตะทิศ ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับเมื่อก่อนจะเดินฝรั่งด้วยกันครับมีพายบัวบาน พายขวัญเมืองพลายเสาห้าครับ เกิดปีเดียวกันครับผม แต่คนละเดือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สองปีสามปีที่ผมอยู่บ้านนะครับ อันนี้น้องบัวบานอาจจะห้าปีเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ แต่ปีเดียวกันแน่ครับแต่ผมจำได้ครับเพราะว่าผมเคยถามไอ เป็น เจ้าของช้างของตา ไทยบัวบานนะครับเจ้าของตาแกชื่อ เป็นเป็นตาของไอไอสิงห์ไอเสือครับ น้องสิงห์น้องเสือ เขาเรียกตาอะไรผมลืมนะเป็นพี่พี่น้องกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดแกเคยไปเดินฝรั่ง ในบ้านตาทิศอยู่กับผมอยู่ครับ น้องไพบัวบานนะครับ แต่ผม เคยถามว่าเกิด เดือนปีอะไรก็ว่าเกิดปีเดียวกันครับแต่คนละเดือน ครับผม ถ้าผมพูดผิดอะไรก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมก็ เลี้ยงเสาห้ามาแต่เด็กก็เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ ไอแบบเดินทัวร์แขกฝรั่งอย่างนี้ครับ พาฝรั่งไปอาบน้ำบ้านตาทิศนะครับผม เดินบ้านตาทิศ บ้านตากลางบ้างครับผมเป็น ชาวต่างชาตินะครับ เขาจะมาศึกษาช้างมาเล่นกับช้างครับเมื่อก่อนครับ ผมก็เคยพูดคุยกับตาของน้องสิงห์น้องไอ้หลานไอ้น้องสิงห์น้องเสืออยู่ครับ ตาของแกครับ ผมเคยถามแกอยู่ช้างแกอายุเท่าไหร่เกิดปีอะไรครับ แต่นี่น้องพายบัวบาน แก่กว่าบัวบานผมก็ยอมรับครับแต่ก็ แต่เกิดปีเดียวกันครับถ้าเป็นพี่พี่พี่เป็นเดือนครับ ไม่ถึงเป็นปีครับผม ผมเลี้ยงมาแต่เด็กผมรู้ครับผม ผมเห็นแต่บัวบานตั้งแต่สามขวบ เสาห้าก็สี่ขวบนี่ครับ ผมก็ไปทำงานอยู่ภูเก็ตนะครับ ไป บริการชาวต่างชาติก็แบบ เดินพาชาวต่างชาติ ลงน้ำทะเลอาบ ลงกับช้างอย่างนี้อาบน้ำกับช้างในน้ำทะเลครับ ก่อนโควิดเนี่ยครับผม หลังเกิดโควิดก็ผมกลับมาอยู่บ้านผมนะครับ ก็เลยตกงานก็ ปางช้างเขาก็มามี ไอ เงินเดือนให้ผมก็ไปอยู่ต่างบ้านต่างแดนด้วยผมก็เลยกลับมาอยู่บ้าน พา น้องพลอยน้องปุ้ยมาอยู่ด้วยน้องพลอยน้องโชค กลับมาครับผมควานก็ไม่มีงบประมาณจะเลี้ยงจะจะให้เงินงบประมาณของควานนะครับผมก็เลย ต้องมารับผิดชอบเองครับ ดูครับผมเขาจะเก็บกินครับผม อันนี้ยังไม่ได้โยเอโยนหญ้าโยนอ้อยให้นะครับ เพราะว่าฝนตกเวลาโยนไปปุ๊บมันจะเปื้อนดินอย่างนี้ครับเพราะว่าฝนตกก็ เขาก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโยน ไอ้ หญ้ากับต้นอ้อยครับผมอ้อยที่ผมตัดมาครับ เตรียมไว้ให้เขาแล้วครับ นี่ อืม นี่จะเป็นอ้อยครับผมตัดมาซื้อมาจากจอมพระ อำเภอจอมพระนะครับจังหวัดสุรินทร์ ซื้อไอไปตัดมาสองคันรถอันนี้ก็เหลือประมาณนี้ครับ กินวันนี้ก็คงหมดครับ รอให้ฝนจะตกก็จะให้เขากินนะครับผม ดูครับ ท่านใดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับผมอาจจะย้อนแสงบ้างเพราะว่า ฝนตกแดดออกนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผม ช่องพลายเสาห้า กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ